เริ่ม โอเคทุกคน เราก็กลับมากับช่อง Gunpaoder กันอีกเช่นเคย ซึ่งเกมในวันที่ผมจะมาเล่น ก็แน่นอนทุกคนได้เห็นจากปกคลิปแล้วก็ชื่อไปละ Bio Prototype ซึ่งครั้งเนี้ยเราจะมาผ่าน stage สุดท้ายกัน หรือคือ stage ที่ห้า ซึ่งผม หลังจากไปเล่นมาอย่างเนิ่นนาน ก็ทำให้ผมรู้ว่ามีตัวละครหนึ่งที่โคตรจะขี้โกง มันคือตัวละครที่เอฟเฟกต์ดูโง่ที่สุดเท่าที่ผมเห็นมา ตัวละครตัวอื่นอย่างเช่นตัวละครตัวแรกเราเป็นตัว basic ใช่ป่ะ ตัวนี้ได้เอฟเฟกต์ brain bonus ห้าสิบ ไอ้นี่ได้ destroy boost อะไรสักอย่าง พวกลบ อันนี้ก็คือได้ลบพวกกระสุนกระสุนอะไรมากขึ้น อันนี้ปล่อยเห็ดบวก อันนี้ปล่อยลูกกระสุน อันนี้ฟันแรงขึ้น ปล่อย อันนี้สามารถได้รับ call เยอะเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ค่าของถูกลง ของแต่ละอันคือโคตรๆจะดีเลย Effect Ability แต่ว่าเอฟเฟกของอันเนี้ยคือเมื่อตัวมันเริ่มเกมมันจะได้โล่มาสองเลือด ก็คือปกติเราจะมีหัวใจเริ่มที่สามใช่ปะตัวเนี้ยจะมีหัวใจเริ่มที่ห้าเว้ยทุกคน แต่ว่าตัวมันไม่สามารถที่จะทำ damage ด้วย skill อย่างอื่นได้เลยเว้ย คือทำได้อย่างเดียวก็คือเอาตัวไปชนน่ะ แล้วมอนตัวที่โดนชนมันจะตาย โอเคป่ะ คือตัวมันทำได้แค่นั้นเลย ซึ่งมันฟังดูกระจอกมาก แต่ว่านี่ทุกคนเราไปดูกันเล่น stage ที่ห้าให้ดู ผมจะบอกว่านี่เป็นคลิปสุดท้ายอย่างแน่นอน และผมเล่น take เดียวอย่างแน่นอนไง มั่นใจขนาดนั้น เดี๋ยวมาดูเลย ก็คือมันตัวมันยิงไม่ได้เลย มันไม่มี skill ยิง แล้วมันทำได้แค่นี้เลยเว้ย ก็คือปล่อยไอ้โล่ออกมารอบตัว ซึ่งอันนี้ไม่ใช่โล่นะ มันคืออันที่เราวางเป็นบ่อ slow ทุกคนจำได้ปะเออ บ่อ slow ซึ่งคราวนี้จะไม่ใช่บ่อ slow ละ มันเป็น มันก็จะเป็นอันนี้แทน ซึ่งอันนั้นที่ทุกคนเห็นน่ะ เลือกอันไหนก็ได้เลย เพราะว่าไม่ว่าจะอันไหนผมก็ใช้ไม่ได้เลยทั้งนั้น เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยเห็นว่ามันได้มันเป็นอันรูปปอด ซึ่งเราไม่เคยเห็นอันเลยรูปปอดเลยใช่ปะล่ะ เนี่ยเห็นว่าเป็นรูป slow กับรูปปอด เนี่ยติดไม่ได้ เออ ตัวมันตัวอย่างนี้ ติดอย่างนั้นก็จะติดไม่ได้ จะมีแค่สองเห็นไหม brain ข้างบนเรามีแค่สองอันด้วย ซึ่ง อ่ะ ดูของที่อัพปกติที่ผมเข้ามาหน้าเนี้ย มันจะยาวเป็นปลื้ดลงมาข้างล่างเลยใช่ปะแต่ว่าครั้งเนี้ยมันมีแค่นี้เองเว้ย คือมีแค่อันนี้ drop rate quality drop brain เอช พี แล้วก็ movement speed มีแค่นี้เลย ง่ายๆ สั้นๆ ได้ใจความ แล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือ อาวุธที่ผมได้มาปกติ ผมจะบอกว่าเนี่ยอาวุธอันนี้แรงกว่าทุกคนจำได้ปะแต่ว่าอันเนี้ยศูนย์ damage สร้าง damage ไม่ได้เลยจากของชิ้นนี้ ตัวละครตัวนี้สร้าง damage จากอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าความเด็ดที่ผมบอกก็คือมันสามารถชน monster ทีเดียวตายได้ เดี๋ยวทำให้ดู เห็น เอช พี ของ dummy พวกนี้ป่ะ เลือดก็คือ เก้าหมื่นไม่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเก้าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวละครตัวนี้ ชนทีเดียวตาย ใช่ ทุกคนไม่ได้เข้าใจผิด ชนทีเดียวตาย เพราะฉะนั้น ไป ดูตัวละครที่โกงที่สุดในเกม ก็เทคนิคในการเล่นตัวละครตัวนี้ easy มาก เดินวนไปเรื่อยๆ จนกว่าฝั่งฝาตูจะมาออรวมกันได้เยอะแล้วรอวิท้ายๆเราค่อยหม่งทีเดียวให้มันหมดทุกตัว โอเคป่ะเพื่อเก็บเซลล์ให้มันได้เยอะที่สุดง่ายๆแบบนี้แล้วก็ตัวละครตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเดินไปเก็บเซลล์เพราะว่า มันชนด้วยตัวเองอยู่แล้วมันใกล้เซลล์ของตัวเองมากอยู่แล้ว ไม่ไม่จำเป็นต้องเก็บเซลล์เลยเซลล์มันจะเข้าตัวทันที โอเคป่ะเลือกอะไรก็ได้หน้านี้เราขอแค่เลือกอันที่ tier เยอะสุดก็พอเพราะว่าหลังจากครั้งที่แล้วเราเกิดการเรียนรู้ว่ามันสามารถกดขายได้ แล้วก็สิ่งที่เราสิ่งที่ผมจะอัพก็คือสมองและก็ความเร็วเท่านั้น brain ไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่ได้ช่วยทำให้ผมสร้าง damage ได้มากขึ้นโอเคไหม นั่นก็จะเป็นแค่นี้เลยแล้วก็เดินไปเดินมา ถ้าถามว่าทำไมต้องอัพเลือดแน่นอนเพราะว่าตัวผมมันชนได้จำกัดครั้งเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการที่ตัวผมเองอ่ะเดินเร็วมากขึ้น มันก็ทำให้ผมสามารถฆ่าได้มากขึ้นในวิธีหนึ่งเพราะเอาตัวไปเดินไปชนได้เร็วขึ้นตัวมันจะกระพริบแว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 บมันไม่สามารถมันแบบว่ามันจะไม่โดน damage ในช่วงเวลาหนึ่งอ่ะทุกคนนึกออกปะนึกออกแหละน่าจะเห็นมาหลาย part ละว่าผมชนได้เรื่อยๆตราบใดที่ผมยังตัวกระพริบ โอเคนะเนี่ยเหลือประมาณเก้าวิเนี่ยก็บวกเลยเนี่ยซัดทุกตัวที่เดินมา บัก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 เก็บของ เรียบร้อยจบ เอ้าเดี๋ยวจบจริงด้วย ผมชนเพลินบ้าน่ะ โอเคทุกคนกลับมา stage ห้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นอะไรถูกต้องไหม น่าจะไม่เห็นอะไร ล้อมรอบพวกมันให้หมด เอามายืนอออกัน แล้วก็มันเป็นตัวที่เล่นง่ายในทางที่แบบว่า คือแบบไม่ต้องคิดอะไรด้วยนะ เพราะว่ามันก็ ก็ก็ก็ทุกคนก็แค่ ไม่ต้องคิดว่าต้องใส่ของอะไรอะ่ะ แค่แบบว่า ถึงเวลาก็แค่เดินเข้าไปชนทุกตัวไม่แต่ mini boss อะไรก็ตายหมด ตายเละทุกอย่างทุกสรรพสิ่งใช่ไหม มันก็ไม่จำเป็นต้องคิดว่าจะต้องใส่ของอะไร แค่คิดว่าจะต้องข้ามพวกมันยังไงก็พอ โอเค ของเลือกอะไรก็ได้เอ้ยอันนี้ก็ได้เหมือนกัน ไอ้พวกนั้นน่ะเราเลือกได้นะไอ้พวกอันอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ช่วยอะไรหรอกมันแค่เปลี่ยนอันได้เฉยโอเคป่ะ ตลกดีใช่ไหมล่ะ แล้วก็ขายพวกมันทิ้งไปอยู่ดีหรือเปล่าไม่ต้องขายก็ได้เอ้ยขายได้อันนึงขายไปเลยแล้วกัน ปึ้งบวกมาห้าสิบแล้วก็เพิ่มอันนี้เพิ่มเลือดเข้าไปอีก แค่อัพเลือดก็พอตัวละครนี้ก็จะเกิดความขี้โกงที่มากขึ้น สบาย แล้วก็เล่นเทคนิคเดิมนะทุกคนก็คือเดินวนๆเอ๊ะรู้สึกเหมือนโล่อันนี้มันจะไม่ดีว่ะมันแบบเปิดแล้วมันมีหยุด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 ว่ะ ส่วนเมื่อกี้ไม่ได้นะมันเปิดได้ตลอดเวลาใช่ไหม แล้วแล้วก็ต่อให้เราจะใส่ไปอันพงอันพิษอะไรมันก็ทำ damage ใส่ตัวพวกนี้ศูนย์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 หมดเลยนะ นั่นคือความแบบว่าขี้โกงของมันเอ้ยความห่วยของมันนิดหน่อย เดินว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 นไป เหลือสักประมาณแบบยี่สิบวิแล้วเดี๋ยวผมเดินเข้าไปชนทุกตัวทิ้ง เนี่ยแล้วก็เดินชน แปะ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  เรียบร้อยทุกตัวบนโลกใบนี้ก็จะหายไปหมด ปึ๊บเดินวนชนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ชนชน ปึ๊บโอเคเรียบร้อย easy โอเคอย่างที่บอกไปทุกคน มันเลือกอะไรก็ได้ ก็แค่เลือกเลือกไปใช่ปะแล้วก็กดขายทิ้งไม่ได้หมดเลยเนี่ยนะขาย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  สบายสบายเอาเงินมาอัพตัวละคร ซึ่งก็จะเก็บ เอช พี ให้เต็มไปก่อนเลย เอ้ยลืมเปลี่ยนวงวงว่ะเอาไม่เป็นไรแล้วกัน มันก็แค่วิ่งเข้ามาหาเราเร็วขึ้นใช่ปะ ปึ๊บหลบได้สวยมาก เรายังไม่ได้อัพความเร็วในการเคลื่อนที่เยอะมากนะเพราะฉะนั้นเราก็จะแอบ อ่าชื่ออะไรนะแอบเล่นยากนิดนึงนะเพราะว่าตัวพวกนี้มันจะวิ่งเร็วหน่อย อ้อแล้วก็ตัวละครตัวนี้มีเอฟเฟกต์พิเศษอย่างด้วยนะ คือมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่โดน damage ด้วย ไงขี้โกงปะ แล้วในระหว่างที่แบบเรากำลังตัวกระพริบอะแล้วเราไปชนปุ๊บมันติดไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยมันก็ทำให้เราชนต่อได้เรื่อยๆนะ มันก็ทำให้เราแบบเออเป็นกึ่งอมตะได้เลยแหละ โอเคมันจะโดน slow ทั้งหมดทั้งมวล ไม่สามารถเข้าใกล้เราได้โดยละม่อม เหมือนเดิมทุกคนยี่สิบวิแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปมง รวบรวมไว้เป็นกองกองบลักบลักบลักเข้าให้ เออ อ่ากับผมกำลังจะตายเหมือนกันอ่า โอเคเดินออกมา เดี๋ยวตายก่อนไม่ใช่อะไรหรอก สามสองหนึ่งเดินเข้าไปชนอีกสักหน่อยโอเคเรียบร้อย นึกว่าตายแล้วไปเลือกอะไรก็ได้ ขอแค่เลือดเยอะไว้ก่อน อ่ายังไม่ต้องขายก็ได้เพราะเราซื้อไม่ได้ใช่ไหมก็ยังไม่ต้องขายเก็บไว้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดแบบเก็บของไว้ในตัวเยอะๆอ่ะ มันจะทำให้ตัวละครเรามันแบบเหมือนชนได้นานขึ้นหรือเปล่านะหรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้ ผมไม่แน่ใจว่ะเอออันนี้ แอบขี้เกียจอ่านนะเหมือนกัน แล้วผมดันขายนี่ทิ้งไปด้วยนะแอนที่มันวนๆ ที่มันนานกว่านี้ ตายแล้ว ไม่เป็นไร ก็แค่โดนมอนบางตัวเข้าถึงตัวง่ายกว่าเดิม โอเคเดินวงใหญ่ๆหน่อย ฮึบหลบสวย รอประมาณเหมือนเดิมยี่สิบวิ ไม่จริงๆยี่สิบวิยังไม่ได้เลยเมื่อกี้ใช่ปะเลือดเราไม่พอ เราต้องรอแบบประมาณแบบว่า สิบกว่าวิสุดท้ายอ่ะสิบห้าวิก็ได้อ่ะ มอนแอบเยอะไปหน่อย ดูความเยอะนั่นสิทุกคนมันจะกลายเป็นอาหารให้เราเกือบทั้งหมด ไปสิบห้าแล้วมงทุกตัวที่อยู่รอบๆนี่ทิ้ง ทุกตัวด้านหน้าเข้ามาตายกันให้หมดเลย ซึ่งผมจะเหลือไว้สองหัวใจเหมือนเดิมแล้วก็โมงเข้าไปตอนสุดท้ายโอเคเรียบร้อย เลือกไปมั่วๆพออัพละต่อจากนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องขายของนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ต้องเดินเร็วขึ้นก็ได้เราแค่ใช้ชีวิตอยู่อย่างง่ายๆแบบนี้ หัวใจเราเยอะที่สุดในประวัติการทุกคนเคยเห็นปะ ขวาซ้ายบนน่ะ มันขึ้นมาเป็นคูณแปดหัวใจแล้วก็อีกสองโล่เห็นปะไม่ได้ขึ้นเป็นรูปหัวใจเหมือนปกติที่ขึ้นละ แล้วทุกคนอาจจะไม่อยากจะเชื่อแต่นี่ผมเล่นมาถึงเวฟที่เก้าแล้ว ด้วยความรวดเร็วสูงมาก สูงมากจริงๆ ปกติคลิปอาจจะแบบว่ายาวเป็นสิบสิบนาที ปกติผมเล่นน่ะโดยเฉลี่ยมันก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมงอะนะ แต่คลิปนี้น่าจะไม่ถึงว่ะใช่ไหมทุกคนที่ดูอยู่ได้เห็นเวลาคลิปกันแล้วนี่ มันคงไม่ถึงแหละ ใช่ easy เลยแบบนี้สบาย สิบกว่าวิเช่นเคยอุ๊ยเผลอชนแต่ไม่เป็นไร เพราะเราก็ได้เลือดเพิ่มมาหนึ่งใช่ไหมก็ประมาณสิบห้าวิเหมือนเดิม ก็น่าจะเข้าไปหม่งในทุกตัวบนโลกใบนี้ เดินหลบๆไปก่อน สิบสี่แล้วกันอะ เข้าไปชนให้หมด ชนพวก mini boss ให้หมดพอได้แต้มเยอะกว่าคนอื่น เรียบร้อยโดนเราย่อยสลาย กลายเป็นฝุ่นผงของอวกาศ หมดเรียบร้อย easy เลือกสีฟ้าเข้าไว้ อ่าอันนี้ก็ติดได้นะแต่มันก็จะเป็นแบบ ดูแล้วกันมันก็เป็นแค่ วงๆขึ้นมาเหมือนเดิม แค่หน้าตาเปลี่ยนไปแค่นั้นเลยนอกนั้นไม่ได้มีประโยชน์ จริงๆผมเข้าใจว่ามันสามารถที่จะทำอย่างอื่นได้เช่นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ลำไส้ใหญ่ได้นะ ถ้าเกิดแบบจะทำต่อแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องทำต่อก็ได้ไงก็แค่นี้เลยแล้วก็ไปได้เลยเนี่ย เออเราต้องหา slow อันใหม่วะที่แบบมัน slow ได้ตลอดไปอ่ะอันนี้คือเราดัน เลือกอันที่ slow ได้น้อยมา slow ได้ไม่ตลอดไป แล้วเราดันขายอันเก่าไปแล้วไง ด้วยความเหิมเกิมไงมากไปหน่อยอ้อด่านนี้มีบอสนะทุกคน wave สิบ เดี๋ยวจะโชว์ความ overpower ของตัวละครตัวนี้ให้ดู ตัวละครน้องเห็บ อ่าหนึ่งนาทีบอสน่าจะเกิดหรือเปล่า ไม่เว้ยเกิดตอนเท่าไหร่วะ ห้าสิบแหละ ตึง ตึงตึงนี่ไงบอสเลยลงมาแล้ว ซึ่งเราก็เหมือนเดิมไม่ต้องสนใจบอสมากแค่เดินวนๆไป โอเคป่ะอ่ะแล้วก็ชนปึ้งเรียบร้อยบอสตายทุกคนจบแล้ว wave บอสง่ายป่ะ easy คัดค่า มันก็มงไป แล้วทุกคนเห็นป่ะเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยเว้ย คือเหมือนว่าของที่อยู่ในตัวเราอ่ะมันอาจจะทำให้ช่วงเวลามาตาของเรามันนานขึ้นด้วยนี่เพิ่งผมเพิ่งเสียไปแค่สี่หัวใจเองนะคะที่ตอนแรกอ่ะ ผมชนแค่แป๊บเดียวผมก็เสียไปละสี่หัวใจใช่ป่ะ เออผมเลยคิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือไม่ก็ผมก็แค่ดวงดีที่แบบว่าติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รัวๆใช่ป่ะ ที่ทำให้ไม่ take damage ไม่รู้เหมือนกันทุกคน โอเคผ่าน ได้อย่างง่ายดาย เฮ้ยได้บอลทองโอ้โห นี่มันเหมาะกับเราเป็นอย่างยิ่ง บอลทองหืมไม่ใช่ไก่ทองแต่เป็นบอลทอง สบายแล้วเราอ๋อไม่ได้เพราะ capacity เรามันตันแค่นี้ ได้เงินมาสักหน่อยอุ๊ยโอ้โหอัพความเร็วในการเคลื่อนที่ล้วนๆไม่ต้องอัพอย่างอื่นด้วยซ้ำ เราก็จะวิ่งเร็วมากอ้อตัวละครตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะวิ่งเร็วกว่าตัวอื่นด้วยนะ เนี่ยทุกคนเห็นความเร็วในการวิ่งของผมป่ะปกติอัพมาสามขั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เร็วแบบ พรวดพลาดอ่ะอันนี้คือมันเร็วแบบว่าฟอร์มูล่า ผมสามารถเดินหนีแบบห่างกันเป็นหนึ่งหน้าจอได้โดยง่าย Easy easy รวบรวมบอล ให้มาอยู่รอบๆ เล่นผาดโผนเดิน แบบตัดหน้ามอน ทุกตัวเลยยังได้ ตัดหน้ามอนแง หลบแบบช่ำๆ เล่นตัวธรรมดามาเยอะเลยต้องหลบช่ำหน่อย ไม่งั้นแท็ก เอ้ยไม่นะเผลอชนไปหนึ่งจึกโอ้โหจบละ ขิงมาตั้งนานสุดท้ายเผลอชนอะไรอะ ฮึบฮึบเดินหลบ เดินหลบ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  เรียบร้อย ยี่สิบกว่าวิชนเลยตูม อันนี้เป็นมอนสายอึดอะนะมันก็จะ มันก็จะเกิดน้อยๆหน่อยนะของด่านเนี้ยก็แอบแย่นิดนึง สำหรับเรา ที่แบบอยากได้แต้มเยอะ ไม่ค่อยดีเลย ชนให้หมด โอเคเรียบร้อย โอเค เลือกไหนก็ได้อย่างที่บอกเลือกอันที่มัน tier สูงสุดก็พออัปเกรดได้ไหมไม่ได้ลองใช้หกร้อยเรามีแค่หก <laughs> เรามีแค่สองร้อย แล้วก็วิ่งด้วยความเร็วแสงอีกเช่นเคย แล้วตอนนี้เราก็มี slow ที่แบบว่าเปิดได้ตลอดเวลาแล้วด้วยก็สบายมันไม่วันเข้าถึงตัวเราแน่นอน ก่อนเวลาที่เราจะกำหนด โอเค วนไป เดินซอกแซกระหว่างทาง อุ๊ยไม่ได้เดี๋ยวชนข้างหน้า รู้สึกได้เลยวะ หลบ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  เออ slow slow ไป ฮึบเอ้ยเดี๋ยวเกือบชนโอ้โหหน้าเกือบโมงละ แต่ก็ยังไม่โมง ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้จริงๆแล้วประมาณสี่สิบวิเนี่ยเราน่าจะโหม่งรอบแรกแล้วนะเอาเผลอโหม่งแล้วโหม่งเลยละกัน เราน่าจะอมตะนานมากอยู่เหมือนกัน นี่คือยี่สิบวิแรกผมเสียไปแค่สองหัวใจ มันทำให้ ผมสามารถน่าจะโหม่งได้อีกยาวๆหมดหมดไปเลยปะล่ะ โผล่มาทั้งแมปก็ตายพร้อมกันทั้งแมป โหม่งให้หมดโอเค บัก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  เรียบร้อยสะอาดสะอาด เราเล่นเกมนี้มาไม่เคยทำแมปสะอาดได้ขนาดนี้มาก่อน เอาจริงๆนะเล่นไอ้โหม่งเนี่ยมันสนุกมากเหมือนกันนะ มันรู้สึกว่าดูตัวเองเวอร์ดีเฮ้ยได้อะไรสีทองมาแต่ไม่ดีหรอกแค่เก็บไว้เฉยโอเคเลือกเลือกไป โอเค up speed น่าจะ up ได้ up เลย เริ่ม มาถึงด่านสิบสามด้วยความรวดเร็ว ใช้เวลาเล่นเพียงแค่บูบเดียวเท่านั้น เราจะเป็นด่านที่ผ่านไวสุดในประวัติศาสตร์ใช่หรือไม่ น่าจะใช่ เลือดเลยคงค้างอยู่ที่สิบอีกเช่นเคย ซึ่งมันน่าจะไม่มีตัวละครตัวไหนที่แบบมีเลือดมากกว่านี้อีกแล้วนะสิบเนี่ย คิดว่าคิดว่า น่าจะดี เป็นตัวที่มีเลือดดีที่สุดในเกม ปึ๊บหลบอ้าวเผลอชนงั้นก็โมงไปเลยหนึ่งชุด ที่เหลือก็เลิกโมงก่อน เดี๋ยวตุย ไม่ใช่เดี๋ยวตุยหรอกเดี๋ยวมันไม่สะใจตอนท้ายๆที่แบบโมงปรดอะ โมงตอนมันเยอะนี่มันก็สะใจดีมากเหมือนกัน ฮึบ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  ฮึบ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 ผิวจัดจัด ไม่สามารถมีใครเข้ามาสกิดเราได้ทั้งนั้น แม้แต่ปลายก้อย หรือเปล่าวะเฮ้ยเกือบโดนแต่ไม่โดนไง คำว่าเกือบก็แปลว่าไม่เป็นไรโอ๊ยโดนละเรียบร้อยเออว่ะเราเหลือเวลาแค่สิบกว่าวิแล้วนี่หว่าวิ่งเพลินไปหน่อยนะ หลบเพลิน ลืมชน โอเคหม่งให้หมด ปึ๊บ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 เรียบร้อย กดข้ามไปเลยหุ้ยสีทอง เป็นอันที่ดีมากนะถ้าเล่นแบบปกตินี่คงจะอยากได้อะ ไอไออันเนี้ยสีทองเนี่ยเพราะมันจะแบบช่วยฆ่ามอนใช่ปะ แล้วมาคู่กับไอ้นี่ด้วยนะลำไส้ลำไส้ที่มันสีฟ้าโอ้โหฆ่ามอนแบบโหดๆ แต่ตัวละครตัวนี้ไม่จำเป็น เรามาถึงด่านสิบสี่แล้วทุกคนเป็นไงเร็วมาก น่าจะเร็วมาก มากที่สุดในเกมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ตัวละครตัวนี้สามารถจบเกมได้เร็วที่สุด ตั้งแต่เคยมีมา น่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย เรียกว่า speedrun เลยยังได้ สาย speedrun เออแล้วก็ใช่ ผมคิดว่าอาจจะนะอาจจะทำคลิปแถมอีกคลิปหนึ่งของเกมเนี้ย แล้วก็เล่นไอ้ตัวนี้แหละแล้วเดี๋ยวผมเล่นไอ้ด่าน Infinity อ่ะ แล้วเล่นไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวก็จะได้รู้มันจะเล่นไปได้ไกลขนาดไหนใช่ปะซึ่งด่านเนี้ยรู้ป่ะทุกคนมันแค่ฆ่าบอสสองตัวนี้ได้เนี่ยคือไอ้บาเรียข้างๆเนี่ยมันจะหายไป ไงจริงๆก็คือเรายืนนิ่งเลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดู ไม่ไม่ต้องเดินชนก็ได้แค่เดินชนมาได้แต้มเยอะกว่าเฉยจริงๆเรายืนนิ่งเลยก็ได้นะ โอเคเรียบร้อยจบแบบไม่ต้องเป็นต้องเดินแต่อย่างใด อุ้ยสีทองหมดเลยบ้าโอ้โหปกติเล่นทำไมไม่เจออย่างนี้บ้างวะ โอเครอบท้ายละ เราไปกันด้วยอันอัพของมั่วๆอีกอย่างละหนึ่งจึกเอากดผิดสบายละ อึบอึบโอเคแล้วเราก็ไปกันได้เลยด่านสิบห้า สะดวกสะดวก รอบอสเกิด แล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ของเด็ดของด่านสิบห้าให้ดู คือด่านสิบห้าเนี่ยทุกคนก็จะรู้กันว่ามันคือด่านที่มีบอสโผล่มาสองตัวใช่ไหมแต่ว่าด่านสิบห้าเนี่ยมันแตกต่างกับด่านสิบสี่อยู่เว้ยทุกคนคือด่านสิบสี่ถ้าเกิดเราฆ่าบอสเสร็จปุ๊บไอ้วงวงที่เป็นเส้นๆรอบๆเนี่ยมันจะหายใช่ไหมแต่ด่านสิบห้าเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราฆ่าบอสทิ้งครบสองตัวปุ๊บมันผ่านด่านเลยเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผ่านด่านเนี้ยเร็วที่สุดละเท่าที่ผมจะคิดออกเลยเพราะมันแค่โหม่งปึ๊กปุ๊บเรียบร้อยผ่านด่านบอสตัวแรก เอาจริงๆคือเวลาแบบเนี้ยมันต้องรอบอสอีกตัวหนึ่งเกิดก่อนเนอะว่าถ้าเราเล่นปกติอะเราจะเจอบอสสองตัวพร้อมกันใช่ไหมแต่ละครตัวนี้ไม่ต้องแล้วก็ชนอีกทีหนึ่งเรียบร้อยผ่าน ไง easy ป่ะ ตัวที่ โอ พี ที่สุดในเกมผมผ่านด่านสิบห้าด้วยเวลาเพียงแค่ยี่สิบหกนาที พูดได้ง่ายคือคลิปนี้ผมไม่ต้องตัดเลยด้วยซ้ำ ไงสบายป่ะ โอเค แต่ว่าคลิปนี้จบแบบนี้จริงๆ โอเคไหม โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะกับไบเกม Bio Prototype ซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของ เกมเกมนี้ละของช่องเรานะเพราะว่าผ่าน stage ห้าละมันไม่ได้มี stage หกต่อไปเนาะอันเดี๋ยวผมกดไปก่อนเนี่ยมันก็ขึ้นว่า unlock ทุกอย่างใช่ปะ แล้วก็ไม่ได้มี stage ต่อไป อ่ะมันจบที่ stage ห้านี่จริงๆ จบแล้ว เพราะฉะนั้นก็ เกมนี้ก็น่าจะปิด ปิด job ไปจากช่องเราเลย แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า มีใครอยากให้เล่นอีกก็ลองคอมเมนต์คอมเมนต์กันมาได้นะแบบอยากจะให้เล่นอีกสักหน่อยแบบอยากให้ผ่าน stage ห้าถึง wave สิบห้าโดยที่ไม่ได้ใช้ตัวขี้โกงแบบนี้จังเลยหรืออะไรเงี้ยผมก็อาจจะกลับมาตามคำเรียกร้องนิดนึง มาเล่น stage ห้าให้ผ่านด้วยตัวธรรมดาให้ น่าจะต้องใช้ความพยายามแบบว่าเลือดตากระฉูดออกมาเลยอะแต่ว่าก็น่าจะพอไหวอยู่ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเล่นกับใครก็สามารถติดตามรับชมได้ที่ช่อง Gunpaoder เลยครับสำหรับวันนี้ bye bye ครับ